ครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับสวัสดีซีทุกท่านพบกับผมทิศพันธ์นะครับช่องขุมทรัพย์พญานาคนะครับวันนี้ผมมาที่ศรีขอรภูมินะครับบ้านอาจารย์อนุชิตนะครับอาจารย์อนุชิตนะครับตำหนักปู่อนุชิตนะครับ ซึ่งมีกระท่อมหลวงปู่สวงอยู่ที่นี่ด้วยนะครับมาที่ อาจารย์อนุชิตนะครับอยู่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับ อาจารย์อนุชิตเนี่ยเป็น ปู่ประทับร่างบ่อยๆนะหลวงปู่สวงมาเข้าผ่านร่างบ่อยๆนะครับแต่ว่า ท่านก็ไม่อยากให้ถ่ายทำนะเพราะปู่ไม่อยากให้ถ่ายทำเท่าไหร่นักนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะครับแต่ว่าเอ็ดมาตามตัวเลขที่ให้เลขแม่น ให้เลขแม่นหลายงวดถ้าปู่ผ่านร่างมาไหร่นะครับเลขก็จะเข้างวดที่ผ่านมาเนี่ย อาจารย์อนุชิตนะพันให้14ตรงๆเลยนะครับ14แล้วก็จะมีเลขเหมือน9นะคล้าย9นะครับเหมือนคล้าย9 14 194นะครับแต่ว่า ต้องคนดูในคลิปถึงจะรู้ว่าเป็นตัวเลขตัวไหนนะครับแต่หลายคนบอกว่า9บ้างเหมือน6บ้างนะครับเดี๋ยวก็ถ้าดูไปแล้วก็น่าจะเป็น9นะครับ149หรือ194นะครับเนาะก็เข้าบนล่างเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับอาจารย์อนุชิตงวดนี้ก็ตามอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมมาตามที่ตำหนักอาจารย์อนุชิตแล้วนะครับจะได้เป็นตัวไหนอะไรยังไงก็ เรามาลุ้นกันนะครับดูแลอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้อยู่ที่ตำหนักอาจารย์อนุชิตนะครับเราไปติดตามคุณผู้ชมนะครับหลังจากที่เรามาตามตัวเลขปู่อนุชิตนะครับ ปู่อนุชิตนะครับปู่ ปัดผ่านร่างแล้วก็เขียนเลขไว้ให้งวดที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูงวดที่ผ่านมาก่อนแล้วจะได้ให้ดูงวดนี้นะครับ งวดที่ผ่านมานี่ครับคุณผู้ชมนะที่ปู่อนุชิตเขียนให้นะครับ27 14แล้วครับนี่ก็1กับ7ตัวเดียวกันก็ ดูครับนี่ นะครับอาจจะเป็น9ก็ได้นะครับเนาะอันนี้เลขที่ปู่เน้นๆให้ก็คือตัวนี้นะครับ114หรือ194นะครับตัวเลขนั่นก็จะเป็นเลข9ก็ได้นะครับ เป็นเลข4นะครับ194หรือ1441นะครับเนาะ ก็ชัดเจนนะครับงวดที่ผ่านมานะครับออกไปแล้วครับเนาะบนล่างนะครับหลายคนหลายท่านก็ถูกตีเลขถูกก็จะได้นะครับ แล้วเลขต่อมานะครับเลขที่ปู่ให้งวดนี้ งวดวันที่16งวดวันที่16สิงหาคม2565นะครับคุณผู้ชมนะครับ ปล่อยตัวเลขให้เลยนะครับเลข งวดนี้คุณผู้ชมนะครับเนี่ย ผู้บอกว่านี่ครับ056ปริศนานะครับ82หรือเปล่านะครับเนาะ682หรือเปล่านะครับคุณผู้ชมดูดีๆนะครับมีขีดยึกยักยึกยัก ด้านล่างปูบอกว่าเป็นคาถานะครับเป็นคาถาเขียน เหยียบไว้นะครับเป็นคาถาเหยียบไว้ไม่ใช่ตัวเลขนะก็รู้ดีๆอาจจะเป็นตัวเลขก็ได้แล้วแต่ใครมองเห็น ด้านล่างแต่ว่าปูบอกกันเน้นนี่ครับ683 683แล้วก็05 683กับ05นะครับเนาะ ตัวเลข มาวันนี้ก็ฝนตกพอดีเลยครับที่ตำหนักอนุชิตนะครับด้านหลังก็จะมีรูปเหมือนหลวงปู่สวงนะครับจะมีกระท่อมหลวงปู่สวง เป็นไหมครับคุณผู้ชมเราก็ได้ อัญเชิญรูปเหมือนหลวงปู่มาไว้ที่นี่ด้วยหนึ่งองค์นะครับ แล้วก็เทียนของ เดี๋ยวให้ดูตรงๆ ขออนุญาตหันดูรูปหลวงปู่ให้ตรงๆ เลย ตรงเทียนจะได้สวยๆ นะครับ นี่คุณผู้ชม เอาเลยนะครับ ตัวเลขนะฮะ ตามนี้เลย ถ้าใครชอบก็จัดไปเลยนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ เพราะว่าเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับ อาจารย์อนุชิตอยู่ศีขรภูมินะครับ อำเภอศีขรภูมินะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับ อ่ะ เป็นแนวทางนะครับ เพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็บางครั้งก็ปู่ก็ผ่านร่างเหมือนกันนะครับเนาะ เพราะว่าปู่ก็ถ้าใครปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปู่ก็ชอบผ่านร่างด้วยนะครับเนาะ อันนี้ก็ทำตามเหมือนหลวงปู่ให้มาทำนะครับ ก็อาจารย์ชิดท่านก็ทำเหมือนตามหลวงปู่นะครับ ตัวเลขนะครับ เราได้แล้วครับ ตัวเลขนะครับคุณผู้ชมเนาะ อ่ะ ก็เป็นแนวทางนะครับ รูปหลวงปู่นะครับ ยิ้มรับทรัพย์สวยงามมากนะครับ คุณผู้ชมนะฮะ นะครับ หลวงปู่นะครับ ก็ขออนุญาตไม่สัมภาษณ์นะครับ คุณผู้ชม เพราะว่าหลวงปู่ไม่ให้สัมภาษณ์ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็คือจะถามเรื่องเลขหวยนะ ปู่บอกว่าถ้าถามเรื่องเลขหวยจะเคลื่อนนะครับ ก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาจับเอาเอง แล้วก็เอาไปคุย แล้วก็ไปบอก FC นะครับ ถ้ามีโชคมีลาภ เผื่อมีดวงนะครับ ก็เลขปู่ก็ได้โชคลาภด้วยกันนะครับเนาะ วันนี้ฝนตกเลยนะครับคุณผู้ชม ฝนตกนะครับตอนนี้ ครับ ปู่อนุชิตนะครับ นิมิตฝันนะครับ ว่าปู่ให้ทำตรงนี้นะครับ ตำหนัก หรือว่ากระท่อมปู่อยากจะอยู่ต้นโพธิ์นะครับ หลวงปู่สวงอยากอยู่ต้นโพธิ์นะครับคุณผู้ชมนะครับ แต่ว่ายังไม่มีรูปเหมือนหลวงปู่นะครับ ไม่รู้เท่าไหร่เด้อ องค์เล็กๆ นะ 10,000 น่าจะได้หรือ 15,000 น่าจะได้มั้งองค์เล็กๆ นะครับ คุณผู้ชม ก็ถ้าใครอยากจะเสริมบารมี ยังมีบารมีก็เป็นเจ้าภาพได้นะครับ คุณผู้ชม องค์เดียวนะครับ มาไว้ที่ตำหนักปู่อนุชิต 15,000 หรืออะไรนี่แหละ ถ้าไม่ 15,000 ก็ 11,000 น่าจะได้องค์เล็กๆ นะครับ ยังไม่ได้อยากได้องค์ใหญ่นะครับ ตำหนักเล็กๆ นะครับ ก็ปู่พญานาคอยู่ด้าน โอ้ สวยมากเลยนะครับ สาธุ ด้านข้างๆ ก็จะมีปู่พญานาคนะครับ ปู่พญานาคอยู่ครับคุณผู้ชม ก็สามารถ ด้านข้างๆ ก็ปู่พญานาค ต้นโพธิ์ ร่มโพธิ์ร่มไทรนะครับเนาะ ถ้าได้สร้างรูปเหมือนหลวงปู่อยู่ร่มโพธิ์ร่มไทรนะครับ ก็เป็นสิ่งมีความสุขนะครับ ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตเนาะ เพราะว่าการสร้างพระนี่ เขาเรียกว่ามีแต่ได้ ไม่มีการทำลายเนาะ คุณผู้ชมนะครับเนาะ เจริญรุ่งเรืองนะครับ สาธุ สาธุ ด้านข้างก็วาดภาพสวยหมดแล้วนะครับ คุณผู้ชม วาดภาพสวยหมดแล้วนะครับ นี่คือตำหนักอาจารย์อนุชิตนะครับ กระท่อมหลวงปู่สวง ด้านนู้นก็จะเป็นสระ โอ้ย ฝนตกนะฮะ ด้านนู้นจะเป็นสระ มีว่าวหลวงปู่ด้วย สวยฮะ ต้นโพธิ์สวยมากครับ ต้นโพธิ์ต้นไทรอยู่ด้วยกัน สวย โตเร็วมากนะครับ ร่มรื่นดีมากเลยนะครับ คุณผู้ชม ตำหนักหลวงปู่สวงอยากอยู่ตรงนี้นะครับ หลวงปู่พญานาคก็อยากอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ทำให้แล้วนะครับ คุณผู้ชม เหลือแต่รูปเหมือนหลวงปู่นะครับ ถ้าโชคดีถูกเลขถูกหวยก็เป็นเจ้าภาพได้นะครับ คุณผู้ชมเนาะ ก็อันนี้ฝากไว้กับ FC นะครับ ที่อยากนะครับ มีโอกาสนะครับ อยากทำรูปเหมือนหลวงปู่ให้คนอื่นกราบไหว้นะครับ ให้คนอื่นบูชา และให้ FC ลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็สายบุญหลวงปู่สวงกราบไหว้ก็ทำนะครับ เมื่อมาไว้ที่นี่ได้นะครับ เพื่อให้แผ่เมตตาและสวดมนต์กราบไหว้หลวงปู่ที่นี่ได้นะครับ ครับ คุณผู้ชมนะครับ เรามาว่ากันต่อนะครับ สำหรับเลขปู่อนุชิตนะครับ วันนี้ก็ได้มานะครับ ตามตัวเลขให้ FC นะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ตัวเลขเข้าเราจะตามให้ตลอดนะครับ เลขไหนเข้านะครับ เพราะแอดจะต้องตามเลขที่เข้าทุกที่นะครับ ที่เข้านะครับ โดยเฉพาะหลายท่านนะครับ เฉพาะสายหลวงปู่สวงนี่ก็เข้าเยอะเหมือนกันนะครับ งวดนี้จัดว่าหลวงปู่สวงให้เต็มๆนะครับ สายหลวงปู่สวงนี่เลขเข้าหลายที่มากนะครับ ไม่ว่าเจ้าปู่พนมดงรักก็เข้านะครับ แล้วก็อาจารย์สมจิตก็เข้า อาจารย์อนุชิตก็เข้านะครับ แล้วก็วัดบ้านตระมุงก็เข้านะครับ เข้าทุกที่เลยนะครับเนาะ เข้าหลายที่มากนะครับเนาะ สายหลวงปู่สวง เพราะฉะนั้น FC ที่รับชมนะครับ อย่าลืมให้กำลังใจกันด้วย ในขณะที่แอดมาวันนี้ก็ฝนตกด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาอะไรมาถวายตลอดนะครับ ใครมาก็จะเอา มีน้ำส้ม น้ำแดงนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มหลวงปู่นะครับ ธูปเทียนนะครับ ก็มาถวายต่อตลอดนะครับ คุณผู้ชมนะครับเนาะ วันนี้ได้มีโอกาสได้มาที่สีขอ ในส่วนตัวเลขก็ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะจบนะครับ เป็นยังไงบ้าง ตัวเลขก็ถ้าชอบก็จัดนะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับ ตัวเลขที่แอดให้นะครับ เอาเดี๋ยวอาจจะมีการโค้งสุดท้ายจะตามอีกรอบหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะ อาจจะมีตามอีกรอบหนึ่งโค้งสุดท้าย เพราะฉะนั้นก็รอติดตามในช่องขุมทรัพย์พญานาค เพจขุมทรัพย์พญานาคนะครับ แล้วก็ทิศพันธ์ Channel นะครับ ดูแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับเนาะ เพื่อจะมีกำลังใจในการเดินทำบุญ เป็นสะพานบุญให้ FC แล้วก็ถ่ายทำคลิปให้ FC ได้ชมด้วยเนาะนะครับ เราเดินสายบุญด้วยกันนะครับคุณผู้ชมเนาะ เดินสายบุญด้วยกัน ทำบุญไปด้วยกันนะครับ จะได้ชีวิตมีความสุขและก็ร่ำรวยนะ แก้วแหวนเงินทองนะครับเนาะ ก็อ่ะลำลากันไปสำหรับคุณผู้ชมนะครับ ฝนตกแรงแล้วนะครับ อ่ะลำลากันไปสำหรับเลขก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมนะครับ อาจารย์อาโนชิตอยู่สุขรภูมินะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ